ครับมาตามดูไรแดงที่เรา ทดลอง ขยายไว้ในน้ำเขียวนะครับ จะให้ดูตัวไรแดงก่อนนะครับเมื่อเราปล่อยไรแดงลงไปนะครับ ก็จะใช้เวลาวันสองวันนะครับในการพัฒนาตัวให้ตัวกลมอย่างนี้นะครับกินน้ำเขียวเข้าไปก็จะ ตัวอ้วนกลมนะครับเพื่อจะแตกตัวต่อไปนะครับ หลังจากนี้นะครับก็คงจะใช้เวลา 1-2 วันนะครับน้ำเขียว ก็จะถูกกินจนใกล้หมดนะครับก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลนะครับไรแดงก็จะ แตกตัวเยอะนะครับ เราก็จะมาใช้อาหารสำเร็จรูปเลี้ยงต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวมาตามดูกันนะครับก็จะถ่ายทำให้ดูต่อเนื่องจน เขากินน้ำเขียวหมดนะครับแล้วเราก็ใช้อาหาร ต่อเนื่องนะครับ ให้ดูกระบะ ข้างเคียงกันนะครับอันนี้ เขากินน้ำเขียวจนหมดแล้วนะครับเราก็เลี้ยงด้วยอาหารสำเร็จรูปต่อเนื่องนะครับ จน นะครับไรแดงก็จะบูมต่อเนื่องนะครับแม้ว่าน้ำเขียวเราจะหมดแล้วนะครับเราก็จะให้อาหารสำเร็จรูป เลี้ยงต่อเนื่องเลยนะครับอันนี้คือ กระบะ ข้างเคียงกันนะครับเดี๋ยวมาตามดูกันนะครับมาตามดูกัน นะครับกระบะนี้ที่เราทดลองนะครับ ครับมาตามดูไรแดงที่เราทดลองขยายไว้ในน้ำเขียวนะครับ วันนี้นะครับไรแดงก็ แตกตัวเยอะแล้วนะครับ จะเร็วมากนะครับแตกตัวเยอะแล้วครับกินน้ำเขียว ถือว่าใกล้หมดแล้วนะครับหมดแล้วนะครับเป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับ เป็นสีน้ำตาลแล้วปกตินะครับถ้าเรา ใช้น้ำเขียวเลี้ยงอย่างเดียวนะครับเราก็ต้องตักไรแดง ไปใช้แล้วนะครับอันนี้นะครับผมก็จะ พามา ชมนะครับวิธีการเลี้ยงไรแดงแบบต่อเนื่องนะครับถ้าน้ำเขียวเราหมดนะครับไรแดงกินหมดแล้วนะครับ เราจะให้อาหาร สำเร็จรูปเลี้ยงต่อเนื่องเลยนะครับ ให้อาหารสำเร็จรูปเลี้ยงต่อเนื่องเลยนะครับ ไรแดงเขาก็จะยืดอายุการเก็บเกี่ยวไปได้อีกและก็แตกตัว ได้เยอะขึ้นมาอีกนะครับเดี๋ยวจะมาเริ่มให้อาหาร ให้ดูนะครับจะสาธิตให้อาหารให้ดูเลยนะครับ ครับผมก็จะให้อาหารสำเร็จรูปนะครับตายไรสมบูรณ์นะครับต่อเนื่องเลยนะครับ วิธีให้อาหารผมก็จะ ให้แบบง่ายๆนะครับสาธิตให้แบบง่ายๆนะครับแล้วก็ แกะออกมานะครับอย่าง กระบะนี้ผมก็จะให้ประมาณนี้นะครับ ให้ประมาณนี้นะครับ ขนาดนี้นะครับ วิธีให้นะครับ ใช้มือลูบๆนะครับลูบๆบางๆนะครับให้อาหารเขาละลายนะครับ ให้อาหารละลายนะครับแล้วก็วน น้ำอย่างนี้นะครับ ให้อาหารละลายนะครับค่อยๆลูบเบาๆนะครับ จะสังเกตว่าอาหารจะละลายนะครับ นี่นะครับละลายอย่างนี้นะครับ นี่ครับใช้มือลูบเบาๆอย่างนี้ครับให้อาหารละลายนะครับ ให้วันละครั้งนะครับให้วันละครั้งนะครับ ครับเมื่อละลายจนหมดนะครับเราก็วนน้ำอย่างนี้นะครับ วนน้ำนะครับเลี้ยงต่อเนื่องได้อีก2 วัน 3 วัน 4 วันเลยนะครับไรแดงก็จะบูมให้เห็นเยอะกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้ดูนะครับต่อเนื่องนะครับ อาหารแล้วก็เก็บใส่ซองเก็บไว้ใช้อย่างนี้เลยนะครับเก็บในที่ร่มนะครับ ไม่ให้โดนแดดนะครับเก็บไว้ ในที่ร่มไม่ให้โดนแดดนะครับไม่ต้องนำเข้าตู้เย็นก็ได้นะครับ เก็บใส่ซองไว้นะครับกันพวกแมลงนะครับมาตอมนะครับ แค่นี้เองนะครับเดี๋ยวมาตามดูนะครับจะถ่ายทำให้ดูต่อเนื่องนะครับ ครับมา ตามดูไรแดงที่เราขยายไว้นะครับวันนี้ก็จะมาให้อาหาร อีกทีนะครับแบบต่อเนื่องนะครับให้อาหาร น้ำใสนะครับให้ลงไปเลยนะครับ วิธีการให้ก็เหมือนเดิมนะครับผมจะใช้มือค่อยๆลูบนะครับให้เขาละลายแล้วก็ วนน้ำไปอย่างนี้นะครับไรแดงก็จะได้กินอาหารทั่วถึงนะครับ เราก็จะเลี้ยงต่อเนื่อง2 วัน 3 วันก็ได้นะครับหลังจากน้ำเขียวเราหมดนะครับ หรือท่านใด พอไรแดงบูมนะครับก็เก็บเลยก็ได้ไม่ต้องเลี้ยงต่อก็ได้แต่ท่านใด อยากจะเลี้ยงไรแดงต่อเนื่องนะครับให้ใช้อาหารสำเร็จรูปนะครับเลี้ยงต่อเนื่องได้เลยนะครับก็จะยืด อายุการเก็บเกี่ยวของไรแดงได้ไปอีกนะครับไรแดงก็จะมีอาหารต่อเนื่องนะครับ จะไม่ตายนะครับหลังจากน้ำเขียวหมดเขาก็จะไม่ตายนะครับเพราะเขามีอาหาร ให้กินต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมาถ่ายทำให้ดูนะครับเมื่อไรแดงเขากินอาหารแล้วนะครับ ครับหลังจากให้อาหารนะครับไรแดงที่เราเลี้ยงแบบต่อเนื่องนะครับโดยให้อาหารสำเร็จรูปนะครับต่อเนื่องจากน้ำเขียวนะครับ ก็จะขึ้นมา ผิวน้ำอย่างนี้นะครับเราก็เช็คจำนวนไรแดงได้เลยนะครับว่า บูมมากน้อยแค่ไหนนะครับ ครับกับวิธีการเลี้ยงไรแดงแบบต่อเนื่องนะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับไรแดง ครับตัวนี้ไรแดงที่สมบูรณ์นะครับพร้อมที่จะแตกตัวนะครับจะตัวอ้วนกลมนะครับ ตอบสนองต่อแสงนะครับว่ายน้ำเร็วนะครับ อันนี้ก็เป็นไรแดงที่เลี้ยงแบบต่อเนื่องนะครับไล่อายุกันนะครับ อันนี้ก็ยังบูมได้อีกนะครับพรุ่งนี้นะครับ เขาก็จะบูมเยอะกว่านี้นะครับหลังจากเราให้อาหารนะครับ ก็พิจารณาครับนำไปใช้นะครับแล้วแต่ละฟาร์มแต่ละบุคคลนะครับว่าจะ สะดวกเก็บเกี่ยวไปใช้วันไหนนะครับไม่ตายตัวนะครับ ไม่ได้ตายตัวนำไปประยุกต์ใช้นะครับ นี่ครับไรแดงที่เราเลี้ยงแบบต่อเนื่องมานะครับหลังจากน้ำเขียวเรา drop นะครับ เราก็ใช้อาหารสำเร็จรูปนะครับ สำหรับเลี้ยงไรแดงโดยเฉพาะนะครับตาไหลสมบูรณ์นะครับเลี้ยงต่อเนื่องได้เลยนะครับเลี้ยงต่อเนื่องได้เลยนะครับ เราก็จะมีไรแดงนะครับใช้ต่อเนื่องนะครับแล้วบูมต่อเนื่อง นะครับพอน้ำเขียวเรา บูมได้ที่นะครับ เราก็จะมีพันธุ์ ไรแดงนะครับสำหรับไว้บูมในน้ำเขียว ต่อเนื่องได้ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับถ้าช่วงไหน น้ำเขียวเรา drop นะครับเราก็จะเลี้ยงด้วยอาหารสำเร็จรูปนะครับ รอนะครับเลี้ยงไว้รอได้เลยนะครับ เลี้ยงไว้รอหรือ เลี้ยงทดแทนได้เลยในช่วงที่น้ำเขียวเราไม่ทันนะครับ พอน้ำเขียวเราบูมได้ที่นะครับเราก็สามารถมีไรแดง พันธุ์ไรแดงลงไปบูม ได้เลยต่อเนื่องนะครับ ครับคลิปนี้ก็คงเล่าสู่กันฟังแค่นี้นะครับท่านใด ดูแล้วสงสัยไม่เข้าใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ